มาทางพี้ มา มาทางพี้ เอามาเบิ่ง มาม่าเกาหลี มากินแบบใด อันนี้บ่ อ๋อ อันนี้บ่ เจ้าว่าเจ้าอยากนะ จักบาทอันนี้ล่ะ อันนี้ 50 พัน อันนี้ 50 พัน เอา เจ้ากินอันนี้เนาะ ไป ย่างกันเอา เออ เดี๋ยว เอานี่ไปใส่นำบ่ เดี๋ยว เออ เอานี่ไปตื้มกัน เออ โอเค รู้ละ <laughs> เดี๋ยวไปเอาโบโลน่า เดี๋ยวลุงเอาให้เพิ่น <laughs> เสื้อใหม่เพิ่นพี่น้อง เอา ข่อยดังไฟให้นาง นางเฮ็ดหยังกินผู้ข่อยก็เลยดังไฟให้เพิ่น
จะอบไก่ให้กิน
โอเค โอ้ หันหน้ามาดู หันหน้ามาก่อน เว้ย เพิ่นบ่ได้ใส่อันนี้โดนหน่อยเด้เนาะ <laughs> แต่กี้เจ้าจำไว้ในบ่อกุ้งนะ เพิ่นซื้อมาใส่แบบนี้ได้ แต่อยู่บ่อกุ้งได้จ้ะ เอา เพิ่นฟักไก่ก่อนพี่น้อง เจ้าเฮ็ดอบแน่ ลุงเพิ่นลาวก็มีประโยชน์มากมายมหาศาลให้น้องให้แม่เด้พี่น้อง เพราะว่าถ่าน เฮาเฮ็ดยูทูบเบอร์ เฮาต้องใช้ถ่านเด้ น้องอ้นก็เลยโชคดีเลย เห็นบ่ เป็นถ่านข้างหลังพุ้นน่ะ เวลาลุงเผาไว้แล้ว น้องมันก็ซื้อซอยบัดนี้ เลยเป็นอาชีพไปซึ่งกันและกันเลยพี่น้องเอ้ย น้องอ้นก็เลย น้องอ้นไปอยู่ฝั่งไทยมันเอาไปบ่ได้ <laughs> ถ่านนะ นอกจากกันมีรถส่วนตัวมา เอาไปได้อยู่ ซ้ำเอาไปดังไฟ สอบสองสอบอะนะ
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวไก่เด้อ มื้อแลงนะฮะ เออ ไปทีเดียวนี้
เออ เช้าจีนน่ะมาเฮ็ด เราเฮ็ดกินแซ่บ
เฮ็ดแกงกินจังหน่อยนี่
เอาแม่
ลาบปลามื้อแลง
นี่ โอเค ลอง
นี่ค่ะ ผักซี
กินได้ไหม
บ่ได้แม่เอ้ย
นี่กินไก่ ตำกล้องเขาก็
เออ เพิ่นนี่บ่ถึงสินะ แม่พ่อก็เอาเขี่ยเอานม
สลัดเนาะ
สลัด
เออ แม่
หอมใบกะเพราแล้วนะ
แซ่บบ่เคยเห็น
เนี่ย
มันบ่ได้เค็ม
กินเขาก็เดียว พอเหนียวน่ะแซ่บ ปลาไก่ที่มันเยอะ
เดี๋ยวกินไก่มันง่าย มันสั่งเต้แล้ว ยังหนึ่งละ
มือบ่
มันจะเห็ดกินเผ็ด มะพร้าวยังบ่มี
มีก้อยเนาะ
ซื้อมะพร้าวมาใส่
บ่มีก้อยบ่
อย่างน้อยมะพร้าวบ่มีหรอก ก้อยเดือน 9 เดือน 10 ห่อข้าวบ่ก้อย แต่แม่อิ่มเลยแต่แม่
บักบอลนั่น บอลมากินน้ำ
บักถั่วทอดมันเราอ่านมาน่ะ เอิ้นก็ได้ ทางโง่ทางนั้นนะ
มันกินหลายบ่แม่
มันกินหลาย มันเจ้าบ่ได้มาเขาเลย มื้อแลงกินหมดอ่ะ มาเขาได้เหรอ
เขาหาแต่กินข้าวนี่แหละ เพราะว่ามื้อเช้านี่กินข้าวปุ้น
ค่ะ 9 โมงเนี่ย 4 โมง เอาแข็งนะ มาตรงนี้
โอเคนะแม่เนาะ
เอาแข็ง
ช่วงไข่ ครับ